สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับเนื้อหาการควบคุมทิศทางการไหลของโปรแกรม ซึ่งเป็นเนื้อหาในส่วนของบทที่ 4 กันเลยค่ะ ในภาษาด้านการเขียนโปรแกรมทุกภาษาจะมีคำสั่งที่ทำหน้าที่เลือกควบคุมทิศทางการทำงานของโปรแกรม โดยมันจะตรวจสอบเงื่อนไขว่าทำงานต่อไปจะไปทิศทางใด ซึ่งเราเรียกรวมๆกลุ่มคำสั่งพวกนี้ว่าคำสั่งควบคุมทิศทางการไหลของโปรแกรมนั่นเองค่ะ เรามาดูรูปแบบกันเลยนะคะ รูปแบบที่ 1 ตรวจสอบเงื่อนไขว่าใช่หรือไม่ หรือ if นั่นเองค่ะ เป็นการใช้ if เพียงอย่างเดียว เพื่อตรวจสอบเงื่อนไขว่า เป็นจริงหรือเท็จ ถ้าผลออกมาเป็นจริง ให้ทำงานในคำสั่งหลัง if ได้เลยค่ะ แต่ถ้าผลออกมาเป็นเท็จ ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น และจะไปทำงานยังคำสั่งถัดไปในโปรแกรมเลยค่ะ รูปแบบคำสั่งของ if นะคะ if วงเล็บเปิด ผลลัพธ์ที่ออกมาในการทดสอบเงื่อนไขที่ 1 ปีกกาเปิด กลุ่มคำสั่งเมื่อมีเงื่อนไขเป็นจริง และปีกกาปิดค่ะ นี่คือตัวอย่างการใช้ if นะคะ เราจะกำหนดตัวแปรให้เป็น double ทั้งสองตัวค่ะ ตัวที่ 1 รับค่าเป็นไร่ หรือ field ตัวที่ 2 รับค่าเป็นตารางเมตร หรือ square meter ค่ะ เราต้องสร้าง scanner ซึ่งเป็นตัวรับค่านะคะ แล้วให้แสดงผลค่าที่เราป้อนเข้าไปคือ พื้นที่เป็นไร่ค่ะ แล้วสร้างกล่องรับค่าของไร่ โดยใช้งานเงื่อนไขว่า ถ้าไร่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 ให้ไร่เป็น 0 ค่ะ แล้วจึงแสดงผลว่าต้องใส่ค่ามากกว่า 0 ผลที่ต้องการแสดงคือ ค่าตารางเมตร เท่ากับไร่คูณด้วย 1,600 นั่นเองค่ะ นี่คือการแสดงผลของ if นะคะ ในโปรแกรม NetBeans ค่ะ ต่อไปเป็นรูปแบบที่ 2 นะคะ รูปแบบที่ 2 เลือก 1 ตัว เลือกจาก 2 ตัวเลือก หรือ if else ค่ะ เป็นการใช้คำสั่ง if ในแบบปกติ ซึ่งเราจะใช้ if คู่กับ else นั่นคือถ้าผลการตรวจสอบเงื่อนไขของคำสั่ง if ถ้าเป็นจริงให้ทำงานในคำสั่งที่ตามหลังเงื่อนไขของคำสั่ง if ค่ะ แต่ถ้าเป็นเท็จ ให้ทำงานในคำสั่งที่ตามหลังคำว่า else ค่ะ รูปแบบคำสั่ง if else if วงเล็บเปิด ผลลัพธ์ที่ออกมาในการทดสอบเงื่อนไข วงเล็บปิด ปีกกาเปิด กลุ่มคำสั่งเมื่อเงื่อนไขมีค่าเป็นจริง ปีกกาปิด ตามด้วย else ปีกกาเปิด กลุ่มคำสั่งเมื่อมีเงื่อนไข มีค่าเป็นเท็จ และปีกกาปิดค่ะ นี่คือตัวอย่างการใช้ if else นะคะ ถ้ามากกว่า 0 เป็นจริง จะทำต่อในคำสั่ง if และจะแสดงผลเป็นค่าตารางเมตรค่ะ แต่ถ้าน้อยกว่า 0 เป็นเท็จ จะทำคำสั่ง else และจะแสดงผลให้กรอกค่าใหม่ที่มากกว่า 0 นั่นเองค่ะ นี่คือการแสดงผลของ if else ในโปรแกรม NetBeans นะคะ ต่อไปเป็นรูปแบบที่ 4 ค่ะ คือการใช้ if ซ้อน if นั่นเองค่ะ เป็นการใช้งานคำสั่ง if ที่สลับซับซ้อนขึ้น โดยเราใช้คำสั่ง if ซ้อนกัน โดยจะซ้อนในคำสั่งหลัง if หรือหลัง else ก็ได้ค่ะ รูปแบบของคำสั่ง if ซ้อน if นะคะ if วงเล็บเปิด ผลลัพธ์ที่ออกมาในการทดสอบในเงื่อนไขที่ 1 วงเล็บปิด ปีกกาเปิด if วงเล็บเปิด ผลลัพธ์ที่ออกมาในการทดสอบเงื่อนไขที่ 2 วงเล็บปิด ปีกกาเปิด กลุ่มคำสั่งเมื่อเงื่อนไขที่ 2 ตรวจสอบแล้วเป็นจริง ปีกกาปิด else ปีกกาเปิด กลุ่มคำสั่งเมื่อเงื่อนไขที่ 2 ตรวจสอบแล้วเป็นเท็จค่ะ แล้วปีกกาปิด ตามด้วย else ปีกกาเปิด กลุ่มคำสั่งเมื่อเงื่อนไขที่ 1 ตรวจสอบแล้วเป็นเท็จ แล้วปีกกาปิดค่ะ รูปแบบที่ 5 นะคะ คือคำสั่ง switch เลือกหนึ่งทางเลือกจากหลายๆทางเลือกนั่นเองค่ะ สำหรับคำสั่ง switch จะใช้ในทางเลือกหนึ่งทาง เลือกจากหลายๆทางเลือก โดยใช้การตรวจสอบเงื่อนไขว่า ตรงกับเงื่อนไขใด ก็ให้ทำตามคำสั่งที่อยู่หลังคำสั่งนั้นๆ แต่ถ้าตรวจสอบทุกเงื่อนไขแล้ว ยังไม่ตรงกับเงื่อนไขใดๆเลย ก็ให้ทำตามคำสั่งที่อยู่หลัง default ได้เลยค่ะ สำหรับการตรวจสอบเงื่อนไขนั้น จะต้องได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนเต็ม ซึ่งเราจะนำค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดมาทำเป็นตัวเลือกค่ะ นี่คือรูปแบบคำสั่งของสวิตช์นะคะ สวิตช์หรือตัวแปร ปีกกาเปิด เคส เงื่อนไขที่ 1 ค่ะ กลุ่มคำสั่งที่ถูกประมวลผลเมื่อค่าตัวแปร ตรงกับเงื่อนไขที่ 1 break ตามด้วยเคส เงื่อนไขที่ 2 กลุ่มคำสั่งที่ถูกประมวลผลเมื่อค่าตัวแปร ตรงกับเงื่อนไขที่ 2 break เคส เงื่อนไขที่ 3 กลุ่มคำสั่งที่ถูกประมวลผล เมื่อค่าตัวแปร ตรงกับเงื่อนไขที่ 3 break ไปเรื่อยๆ ถึง default คำสั่งที่ต้องการทำเมื่อค่าตัวแปรไม่ตรงกับเงื่อนไขใดๆเลย ตามด้วยปีกกาปิดนั่นเองค่ะ นี่เป็นการอธิบายคำสั่งสวิตช์เพิ่มนะคะ จะเห็นว่าการใช้สวิตช์นั้นเข้ามาแทนการใช้คำสั่ง if ที่ซ้อนๆกัน เพราะดูเรียบง่ายกว่า และทำงานได้เร็วกว่าด้วย เพราะไม่ต้องไล่ไปทีละเงื่อนไข การใช้เคสเป็นการเปรียบเทียบค่าที่ต้องการทดสอบ การใช้ default เป็นการกำหนดการกระทำตายตัวให้กับคำสั่งสวิตช์นี้ หมายถึง เมื่อค่าเปรียบเทียบนั้นไม่ตรงกับค่าใดๆในเคสเลย กลุ่มของคำสั่งที่อยู่ภายใต้ default ก็จะถูกประมวลผลด้วยค่ะ การใช้เบรกในบรรทัดสุดท้าย ของกลุ่มคำสั่งในแต่ละเคสนั้น จะทำเพื่อให้หยุดการประมวลผลคำสั่งสวิตช์นั้นๆทันที เราจะใช้ในกรณีที่ต้องการให้ผลลัพธ์ที่ได้เกิดจากค่าที่ตรงเพียงค่าเดียวเท่านั้นค่ะ นี่คือตัวอย่างการใช้สวิตช์ในโปรแกรม NetBeans นะคะ และค่าแสดงผลของสวิตช์ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามในเนื้อหาของบทที่ 4 แล้วพบกันใหม่ในเนื้อหาของบทที่ 5 ต่อไปเลยนะคะ